สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนำเข้าข้อมูลคำถามนะครับจากไฟล์ Excel นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะช่วยให้คุณครูนะครับสามารถสร้างไฟล์คำถามจาก Excel ได้ และก็นำเข้าระบบของเว็บไซต์ examvify.com ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกต้องเข้าเว็บไซต์ examvify.com นะครับ สามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ในหน้าจอได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เมื่อเข้าเว็บไซต์ Examvify แล้วก็เลือกเมนูเข้าห้องสอบออนไลน์ แล้วก็จะพบหน้าจอล็อกอินนะครับ เราก็ทำการล็อกอินได้นะครับ จะล็อกอินด้วย username password นะครับ หรือล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้นะครับ ทีนี้ในในที่นี้ผมจะสาธิตโดยการล็อกอินด้วย Facebook นะครับนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับหน้าจอของปกของระบบนะครับ ก็จะเป็นห้องสอบของเรานะครับ เราสามารถที่จะเข้าห้องสอบของเราได้ที่เมนูจัดการห้องสอบของของชั้นนะครับ หรือคลิกที่เมนูด้านด้านขวาบน แล้วเลือกจัดการฐานข้อมูลข้อสอบออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับ คลิกเข้ามาก็จะพบกับหน้าจอของแดชบอร์ดนะครับ ของห้องสอบของของเรานะครับ สามารถที่จะคลิกเมนูห้องสอบของชั้น หรือคลิกที่เมนูฐานข้อมูลข้อสอบตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็พบกับหมวดหมู่นะครับของข้อสอบนะครับ ในที่นี้ถ้ามองก็คือเหมือนโฟลเดอร์ครับโฟลเดอร์ของชุดคำถามของเรานะครับ เราต้องทำการเพิ่มนะครับ หรือจะคลิกเข้าไปที่หมวดหมู่เพื่อเพิ่มคำถามก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มนะครับ หมวดหมู่ก่อนนะครับ ข้อสอบทดสอบนะครับ ทีนี้พอเพิ่มเสร็จก็กดบันทึกนะครับ ก็จะปรากฏหมวดหมู่ที่เราเพิ่มเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าข้อสอบจะไม่ข้อข้อคำถามจะไม่มีเลยนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะพบว่าไม่มีข้อคำถามในข้อนี้เลย เรามีวิธีการเพิ่มนะครับ เดิมเราสามารถกดตรงนี้นะครับ เพิ่มข้อมูลใหม่ แล้วก็ใส่ใส่ข้อมูลเข้าไปได้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาเสนอนำเสนอฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือฟังก์ชันนำเข้าข้อสอบนะครับจาก Excel หรือนำเข้าคำถามนะครับจาก Excel นะครับคำถามนะครับ ตรงนี้ก็จะปรากฏหน้าจอนะครับ ให้เราเลือกไฟล์ Excel นะครับ ซึ่งถ้ายังยังไม่มีไฟล์ Excel เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ template ที่จะนำเข้าได้นะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับตรงโหลดไฟล์ Excel ทีนี้ทีนี้ไฟล์ Excel ที่นำเข้านะครับ จะมีรูปแบบยังไงนะครับ คอลัมน์แรกนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อคำถามนะครับ เช่นคำถามที่ หนึ่งคำถามที่ สองคำถามที่ สามคำถามที่ สี่ อะไรเงี้ยเป็นเป็นหัวข้อนะครับ แล้วก็คำถามนะครับเป็น detail นะครับ ตรงนี้ก็คือใส่ใส่ข้อความได้นะครับ ใส่ข้อความมาได้เลยนะครับ แต่ตัวหนาตัวบางอาจจะไม่ได้นะครับ ได้แค่ข้อความนะครับ แล้วก็คำตอบที่ถูกก็จะอยู่ที่ข้อ สี่ นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับคำตอบที่ถูกเป็นข้อความมาคำตอบที่ผิดก็จะใส่ได้ สาม ข้อนะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็จะมีข้อเดียว และคำตอบที่ผิดก็จะเป็น สาม ข้อนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง template นะครับท่านสามารถดาวน์โหลด template ตัวนี้ไป แล้วก็สามารถเพิ่มเพิ่มเพิ่มข้อคำถามได้นะครับ สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ ข้อนะครับ ต่อ หนึ่ง ไฟล์นะครับ โอเคครับนะครับ เมื่อเราทำการเพิ่มแล้วนะครับ เราก็เซฟไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ระบบนะครับ แล้วเราก็เลือก choose ไฟล์ แล้วก็นำเข้าไฟล์ทันทีนะครับ พอกดโปรแกรมก็จะอ่านเสร็จแล้วก็จะนำเข้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่เรานำเข้าไปนะครับ ถ้าจะแก้ไขก็กดแก้ไขนะครับ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ อันนี้คือวิธีการง่ายๆนะครับ ในการที่เรานำเข้าฐานข้อมูลนะครับ เทมเพลตของเรานะครับ หวังว่าจะช่วยคุณครูในการที่จะจัดทำข้อคำถามของข้อสอบของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี